จารณารู้ ในโฮโฮโฮสานารู้ รู้ สารนารู้ สารนารู้
หก การหลอกขายประกันสุขภาพ เรื่องของสุขภาพกลายเป็นเรื่องใหญ่ที่เหล่าผู้สูงอายุให้ความสำคัญและวิตกกังวลนอกจากกลัวว่าจะเป็นโรคอันตรายร้ายแรงที่จะส่งผลต่อชีวิตแล้วยังกลัวด้วยว่าถ้าเจ็บป่วยเป็นโรคร้ายขึ้นมาจริงๆจะเอาเงินไหนมาสนับสนุนเป็นค่ารักษาพยาบาลตนเอง ดังนั้นหากพวกมิจฉาชีพแอบอ้างตัวว่าเป็นตัวแทนจากบริษัทประกันสุขภาพเพื่อขอข้อมูลส่วนตัวหรือขายประกันที่ไม่เป็นความจริงผู้สูงอายุก็อาจตกเป็นเหยื่อได้ง่าย ฮ่าฮ่า เจ็ด การหลอกรับสวัสดิการผู้สูงอายุ ผู้สูงอายุจำนวนไม่น้อยมักจะอ่อนไหวกับเรื่องนี้โดยเฉพาะกลุ่มผู้สูงอายุที่ไม่ได้มีเงินก้อนหนึ่งที่ออมไว้ใช้กินใช้อยู่หลังเกษียณหลังจากที่เกษียณจากการทำงานคนกลุ่มนี้จะเข้าตามสูตรไม่ทำงานไม่มีเงินบางคนยังทำงานได้แต่ร่างกายก็ไม่ค่อยไหวหรือบางคนทำงานหาเงินไม่ไหวแล้วก็มีแล้วการที่ไม่มีทั้งงานไม่มีทั้งเงินก็ทำให้เกิดความรู้สึกไม่มั่นคงขึ้นมามีความกังวลว่าจะเอาเงินที่ไหนใช้ ดังนั้นเรื่องสวัสดิการสำหรับผู้สูงอายุซึ่งปกติเป็นสวัสดิการจากภาครัฐจะกลายเป็นทางออกของปัญหาที่จะเข้ามาช่วยจุนเจือชีวิตในยามที่ไม่ได้หาเงินเองผู้สูงอายุหลายคนจึงมีโอกาสโดนหลอกด้วยเหตุนี้สูงมาก หากมีใครก็ตามแอบอ้างตัวว่าเป็นเจ้าหน้าที่จากหน่วยงานราชการที่ดูแลเรื่องบำนาญหรือสวัสดิการผู้สูงอายุจะขอให้ส่งข้อมูลส่วนตัวหรือขอให้โอนเงินค่าธรรมเนียมเพื่อดำเนินการผู้สูงอายุก็อาจจะไม่ได้เอะใจสงสัยอะไรและอาจจะหลงเชื่อง่ายๆโดยทันทีเพราะอยากได้รับสวัสดิการส่วนนี้